ทุกคนคะ คลิปนี้นะคะ ออมเพิ่งเห็นว่า ออมเลเวล 9 แล้วนะคะ แล้วก็มันมีให้ up skill ด้วย มาดูกันค่ะว่าออมสามารถ up skill อะไรได้บ้างนะคะ แล้วออมก็กด up skill ไปแล้วนะคะ ก็จะมีแบบ สะเดาะกุญแจเลเวล 2 ค่ะ แล้วก็เลเวล 3 เลเวล 4 เลเวล 1 ก็คือแบบกุญแจแบบง่ายนะคะ ประตูไม้ธรรมดา เลเวล 2 ก็จะเป็นแบบขั้นพื้นฐาน อันนี้ก็ยังไม่เคยเรียนนะคะ แบบที่ 3 ก็คือสะเดาะกุญแจแบบยาก อันนี้ก็ไม่มั่นใจนะคะว่าแบบยากของเขาคือแบบไหน แบบที่ 4 คือ ปลดล็อกตู้เซฟ ตัดกระจก อู้ น่าสนใจค่ะ แล้วก็ปลดล็อกตัวนี้ค่ะ ตรวจสอบไอเทมได้ทันที คือ อันนี้ไม่มั่นใจนะคะ แล้วก็ แยกชิ้นส่วนเครื่องประดับได้นะคะ แล้วก็มีปลาก้อนอิฐ น่าจะปลาใส่ กระจกนะคะ โอ้ มันต้องใช้แต้ม up skill ด้วยตรงนี้ค่ะ แต้ม up skill ตอนนี้0เพราะออมซื้อไปเกือบหมดแล้วนะคะ ไม่เกือบหมดก็ โอ้ แต่ปีนเถาวัลย์เนี่ยน่าซื้อนะคะ แต่ว่าไม่มีแต้มแล้ว เราต้อง up skill เพื่อได้แต้มนี้นะคะ ออมก็เผลอไปกดแบบ อันนี้จริงๆไม่จำเป็นนะคะ แต่ก็ไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวลองดูอีกทีนึง และออมก็ จะซื้ออันนี้นะคะ มาคอมนะคะ เพื่อซื้อ สะเดาะกุญแจค่ะ ไฟฉายมีแล้ว อันนี้ก็มีแล้ว นี่นะคะ สะเดาะ กุญแจอย่างยาก เครื่องสะเดาะกุญแจอัตโนมัติ ตัวนี้ค่ะที่ออมถาม <gasps> ขายหมดแล้ว โอ้โห หมดเงินแล้ว ลืมดูเงินเลย <gasps> ป่ะ มาซื้ออันนี้ซะหน่อย โอเค เดี๋ยวดูว่ามีอะไร เดี๋ยวจะไปเรียนรู้การสะเดาะ กุญแจนะคะ ไม่รู้ว่า จะเป็นอย่างไร ลงบันไดก็ยากแล้ว จะไปปล้นบ้านใครเนี่ย ป่ะ ฟักทองของเรานะคะ นี่คือ เครื่องสะเดาะกุญแจ อะไรเนี่ย โอ้ เครื่องมือสะเดาะกุญแจ เฮ้ย ทำไงอ่ะ อ๋อ กด อู้ ยากขึ้นนะเนี่ย ตัว A S แล้วก็ D ล็อกสลักนี้ โอเค คือกด S แล้วก็ล็อกนะคะ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอเค เลื่อน ล็อกแล้วใช่ไหม เลื่อน อ๋อ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา ส่วน S ก็คือ สะเดาะ โอ้ โอ้โห ยาก จังหวะต้องได้ด้วย อื้อหือ แล้วไงต่อได้ไหมเนี่ย โอ้โห โอ้ ต้องให้มันเป็น ยากนะเนี่ย อ๋อ ขอดู เครื่องมือสะเดาะกุญแจ สะเดาะกุญแจขั้นพื้นฐานกดล็อก เมื่อสลักถูก เคาะลงด้านล่าง ทางนี้ถูก ทางขวาผิด สะเดาะกุญแจขั้นพื้นฐาน กดล็อกเมื่อสลักถูกเคาะ ลงด้านล่าง อ๋อ ก็คือถ้ามันลงล่างเราค่อยกด ลองดูค่ะ โอเค อุ๊ย โอเค อือหือ ต้องรอจังหวะ จังหวะ อ๋อ โอเค โอ้โห วินนี่โทร มาไม่ได้เจอวินนี่นานมากๆเลยนะคะ ไปดูส้วมที่กรีนวิว113หน่อยสิ ถ้ามันยังไม่พังก็เอา ชะแลงจัดการให้ที อีกแล้วเหรอ 113 ทุบโถส้วมอีกแล้ว โอ้ โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะคะ 113 113 อยู่ไหนนะ อ้าว ไม่มีในภารกิจ แต่เขาอยากให้เราไปทุบ จริงๆเราทุบแล้วหรือเปล่า เราดู ภารกิจ เดี๋ยวดูภารกิจ ที่บันทึกไว้นะคะ 113 นี่ โอ้ ยังไม่ทำ ก็คือทุบโถส้วมบ้าน 113 ซึ่งเขาอยู่ตอนไหนเนี่ย โอเค 9โมงเช้าไม่อยู่บ้าน เสร็จโจรนะคะ 113 9โมงเช้าไม่อยู่บ้านตอนนี้ ขอนอนก่อนนะกันค่ะ เจอกัน 9โมงเช้าค่ะ หลับงีบสักหน่อย โอเค ปะ เดี๋ยวออมพาทุกคนไปเองค่ะ เดี๋ยวตัดภาพไป ทุบโถส้วมเลยค่ะ ออมอยู่ที่บ้าน 113 แล้วนะคะ ตอนนี้ไม่มีใครอยู่บ้านค่ะ แล้วก็ทางสะดวกเลย เหมือนกับออมจะมีกุญแจเข้าบ้านหลังนี้นะคะ เพราะว่าเคยแอบขโมย <gasps> เฮ้ย ออมยังไม่เคย ฝึกเลย ใดๆก็คือเห็นกุญแจ เอ๊ะ เห็น อุ๊ย มีเงินด้วย เห็นแจกันนะคะ เอ้ย นี่ ออมเคยขโมยอะไรสักอย่างไป เครื่องปริ้นนะคะ ยาวๆค่ะ ไม่มีใครอยู่บ้านนะคะ ทุกคนก็ อุ๊ย โทรศัพท์โนเกีย ก็อยู่ ไม่อยู่บ้านเราก็ต้องล็อกบ้านดีๆนะคะ อุ๊ย อันนี้น่าขโมยมาก ถึงจะไม่มีราคาแต่ก็เอาไปได้นะคะ ใดๆก็คือ ขอตัวไปทุบ ก่อนนะคะ <gasps> โถส้วม อยู่นี่ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมไม่มีของ ทำไมไม่มี โอ้ ไม่จริง น่าจะเก็บไว้นะคะในรถ <laughs> ออมลืมชะแลง โอ้โห โอ้ยป้ายพัง ชะแลงในนี้แน่นอน อยู่ชะแลง โอ้ อื้อหือ ชะแลง ไอเทมสำคัญ นี่มีกุญแจเข้าบ้าน113เราจะเอาพวกนี้ไปทำไม โอเค โอ้ยทุกคนเรามีกุญแจเข้าบ้าน113อยู่นะคะ โอ้โห เราจะไปงัด บ้านให้พังทำไม เดี๋ยวเขาสงสัย รีบไปเร็วก่อนที่เขาจะมานะคะ ก่อนอื่นคือทุบก่อนเลย ทุบนะคะ เอ้า ทำไงอะ ทำไมทุบไม่ได้อะ เมื่อกี้ อุ๊ย ตกใจ เฮ้ย ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ทุกคน อย่าเพิ่งตาลายนะคะ ออมขโมยนี้ไปก่อนแล้วกัน เฮ้ย ตัวทุบหายไปไหนอะ เมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหมว่าออม หยิบ หรือว่าออมตาฝาด มีอะไรให้เราขโมยอีกไหม ไหนๆก็มาแล้วนะคะ ไม่อยากเสียเที่ยว อุ๊ย อุ๊ย อ๋อ ผิดทาง โอ้ย ไหนๆก็มาแล้วค่ะ เอาอะไรติดไม้ติดมือสักหน่อยก็ได้แล้วกันค่ะ อันนี้คือวิ่งเร็วแล้วนะคะ เจ้าของบ้านน่าจะใกล้มาแล้ว เรานอนในรถได้ไหมเนี่ย แบบ วาร์ป วาร์ปไป มีอะไรก็เก็บไปก่อน ไม่ต้องปิดนะคะ เฮ้ย เราเอาชะแลงมาแล้วนี่ นี่ไง อ๋อ รู้แล้ว เราต้องกดอันนี้ แล้วก็ <laughs> เอาชะแลงเข้าไปในนี้ ทุกคน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรานอนในรถ คือหลงหลงลืมลืมนะคะ เก็บของก่อน อุ้ยของก็เต็ม <laughs> ของก็เต็ม โอเค นอน เราจะได้ไม่ต้องไปจ้าเอ๋กับเจ้าของบ้านนะคะ ผ่านไปคืนนึง ไม่เป็นไรนะคะ เอาชัวร์ๆ ไม่อยากจ้าเอ๋กับเจ้าของบ้าน มาลุ้นกันดีกว่าค่ะว่ารอบนี้ออมจะขโมยอะไรได้นะคะ นี่เขาไม่อยู่ ถูกบ้านไหมเนี่ย เอาผิดบ้านอีก ไม่อยู่นะคะ อุ๊ย บ้านก็ยังเปิดอยู่ โล่งโจ้งเลย เราก็ อุ๊ย เอาอีกแล้ว ทุบเลยค่ะ เสร็จภารกิจ <laughs> ไปทุบทำไม สงสัยแบบคนที่จ้างน่าจะแบบโกรธเคืองอะไรบ้านหลังนี้นะคะ ก็เลยแบบจ้างให้เรา อู้ นี่ขายได้ราคาดี จ้างให้เรามาทุบนะคะ มีแต่หนังสือบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้น่าจะมีเด็กน้อยนะคะ แล้วถังอันนี้ ไม่ควรเก็บนะคะ เพราะว่าขายไม่ได้ค่ะ มีอะไรอีกไหม อุ้ยน่ารัก อันนี้น่าจะห้องลูกเขา มีเงินไหม แผ่นฮาร์ดดิสก์ โอ้ยติด มีอะไร แฟ้มกรอบรูป ข้างบน โล่งโจ้งนะคะ ทุกคนอาจจะตื่นเต้น โอ้ อันนี้หลบซ่อนนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเรา อุ๊ย ตอนนี้แบบเจ้าของบ้านไม่อยู่ <gasps> เงิน โอ้โห อุ๊ย โอ้โห หลายบาทเลยนะเนี่ย เอาของเต็ม แต่เจ้าของบ้านยังไม่อยู่ วิ โทรศัพท์อะไรเนี่ย โทรศัพท์เสีย เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะว่ามีอะไรน่าเอาอีก เผื่อจะได้มาเอาอีกรอบ แต่เหมือนว่าจะหมดแล้ว จาน ของมีค่าหมดแล้วเหรอนี่ มีอะไรเปิดได้ไหม ไม่มีนะคะ เฮ้ย ขวด แต่กระเป๋าเต็ม เหลือๆค่ะ อุ๊ย แต่ว่าหมดแล้วอ่ะ คือ พอจะมีเงินนิดนึงไหม โอ้ ไม่น่ามีอะไรแล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคน คิดว่าสำหรับบ้านหลังนี้ก็ภารกิจเสร็จสิ้น ไม่น่ามีเงิน โอเค อันนี้เอาไปได้ไหมเนี่ย <laughs> เอาไปขาย ไม่ได้นะคะ กรอบรูปนี้ ได้ โอเค ไปดีกว่าค่ะ ไปแล้ว สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็เจ้าของบ้านก็ไม่อยู่ค่ะ นี่ คนเดินมาพอดี ออมก็ขอตัวเอาของไปเก็บก่อนนะคะทุกคน เงียบๆไว้ค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวไปดูหลังบ้านนะคะ ถ้าทันเวลา ก็ได้กรอบรูปมาค่ะ เอาไปขายก็พอจะได้ราคานิดๆหน่อยๆนะคะ หอมปากหอมคอค่ะ สำหรับ ภารกิจนี้นะคะ แล้วก็ได้ skill การ เอา สะเดาะกุญแจ เดี๋ยวไปอีกสักรอบ แต่จริงๆหมดแล้วนะเนี่ย เพราะว่ากระเป๋าเต็ม ไม่มีอะไรแล้วค่ะทุกคน เฮ้ย แถวนี้มีไหม อู้ เครื่องบันทึก ไม่มี อ่ะ เดี๋ยวปิดบ้านให้เขาสักหน่อยแล้วกันค่ะ เป็นมารยาท <laughs> มีอะไรในนี้ไหมนะ โอเค ไปดีกว่าค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็ 113 พาเวล พาเวล โอเคค่ะ อู้ บ้านเขาสวยนะเนี่ย ออมชอบบ้านฝรั่ง โอเคค่ะ สำหรับภารกิจ วันนี้ก็ จบแล้วค่ะ ไป ปิด เพราะว่าของเต็มนะคะ ป่ะ เดี๋ยวออมจะพาทุกคนไป ไหนดี โรงรับจำนำเนาะ อุ๊ย อ๋อ ชนป้าอีกแล้ว อู้ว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 ู้ วู้วู้วู้ วู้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  ไปโรงรับจำนำดีกว่าจ้า ว้าว มาดูสรุปการปล้นนะคะ ผ่าน ก็จากที่ได้เล่นมาหลายๆตาคือเราต้องพยายามแบบเก็บรวบรวม ของขโมยให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะตอนแรกช่วงแรกๆที่ออมเล่นคือ เก็บเฉพาะที่เขาไว้ทำภารกิจ ซึ่งมันก็ได้แหละค่ะ แต่แบบอาจจะได้1ดาว2ดาวค่ะ แต่ถ้าเราแบบทำการปล้นโดยการเก็บหลายๆอย่างนะคะ ก็ จะทำให้เราได้เงินเยอะ แถมได้ดาวด้วย อัพเลเวลเร็วก็จะได้แบบปลดล็อก skill ต่างๆได้เร็วนะคะ ถ้าเพื่อนๆแบบ อยากลองเล่นดูนะคะ ก็ ลอง ซื้อมาเล่นดูนะคะ อู้วินนี่โทรมาอีกแล้วค่ะ ลองรับสายดูสักหน่อย
For the next task, I need you to learn how to climb a lattice.
งานต่อไปฉันต้องการให้แกเรียนรู้วิธีปีน
Like a man spider, you know?
เหมือนสไปเดอร์แมน ยังไงล่ะ เข้าใจยัง เข้าใจ แต่ว่า เราต้องอัพเลเวลก่อนนะคะ ออมเผลอไป
Welcome.
ซื้อ ขาย ว้าว ไมโครเวฟหม้อ โอ้โห เราเตอร์เนี่ยราคาดีนะคะ เดี๋ยวไปดูของในรถก่อนนะจ๊ะ ว่าเหลืออะไรให้เราบ้าง มีไวน์ มีโนเกะ ใจกัน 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 กล่องชา โอเคค่ะ ไปขายต่อ เอาเงินไปใช้ โอ้โห ถึงน้อย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยว ก็ สำหรับ EP นี้นะคะ ก็จะหอมปากหอมคอประมาณนี้ค่ะ กับ การฝึก skill สะเดาะกุญแจเลเวล2นะคะ ต่อไปเดี๋ยวก็ต้องหาวิธีเพื่อจะอัพเลเวล แล้วก็ไปปีนเถาวัลย์ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าค่ะ ว้าย อุ้ย <chuckles>